เอาไว้ เอาไปไว้ให้ตาดู
ใช่
ตาจะรู้ปลาเยอะ
นี่เพราะคุณตาตกปลาบ่อย <laughs> รู้ไหมก็บอกแล้วไงว่าห้ามดื้อดิ้นไปดิ้นมาอยู่นั่นแหละรู้ไหมว่ามันจะไม่อร่อย ตัวบักเลอเลย
เดี๋ยวเราเอาไว้นี่เดี๋ยวกลัวมันดิ้นหล่น เดี๋ยวจะเอาไปด้วยเดี๋ยวดิ้นหล่นเดี๋ยวก็ปลามา
จริง ฮะ มันต้องไกลเลยนะลุงโน้ตบ่อเล็กๆลุงโน้ตก็ยังจะเอา <laughs> ลุงโน้ตไม่โลภมาก
จะมีปลาไหมเนี่ย
แล้วลุงโน้ตเนี่ยใครบอกให้เอาบ่อตื้นๆเรา
จะมีปลาไหม
รู้ไหมมันเปลืองเน็ตคนดู
อย่างนี้เนี่ย
ไหนเห็นไหมบอกแล้วว่ามันเปลืองสั่นไม่สั่นเนี่ยโอ้ตาลุงโน้ตมันน่ากลัว บัว อุ้ยเมื่อกี้หนูเห็นปลามันวิ่งไปอ่ะมันเร็วมากเลยอ่ะ
ปลาหนึ่งปลาหนึ่ง
ไปไหมได้ไหมได้ไหมได้ไหม เร็วเร็วเร็วหน่อยสิเร็วหน่อย
โอ้ได้อยู่ตัวได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่ได้
ทำไม
โอ้ ได้อยู่นี่
ติดติด
มันไม่ได้ตีอีก
ติด
ปลากระบอกนี่ปลา เฮ้ยไม่ใช่ สองตัวปลาอะไรไม่รู้ไป
โอ้ยตัวเดิมนี่หว่า
เฮ้ย อะไรครับก้อนหินหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันไม่ดิ้น
ใช่ไหม หอยหรือเปล่า ไม่มีป่าแต่ก็มีตัวเล็ก เอาว่า ล่วงไปตัวหนึ่ง
ปลาอะไรร่วง
ไม่รู้เดี๋ยวดูปลาไม่เป็นหรอก โอ้ยข้างหลังลุงโน้นนี่มันก็จุ๊บแน่จังเนาะมันไส้เอาออกไปเถอะ <laughs> มันก็ โอ้เปื่อนขน ขนนั่นขน โอ้ยต้นโกงกางมีขนเหมือนขนจักรแล้ลุงโน้ตเลยยาวๆว้าว คว้างไป มันลึกมันลึกลุงโน้ตมันลึก
เดี๋ยวต้องไปหาซื้อน้ำกินก่อนเลย
ใช่หนูก็หิวน้ำเหมือนกันเนี่ย และอีกอย่างนะ
โอ้
พื้นที่ไม่รู้จะพอหรือเปล่า
ลึกมาก แล้วก็ได้ปีลาด้วยทำไมไม่ได้แต่ตัวใหญ่เยอะ
ไม่ม ตัวใหญ่ไหมโอ้ตัวใหญ่ไหม อันนี้
ไม่เท่าไหร่เลย
เท่านี้พอเท่านี้พอ
สู้ฝั่งนี้ไม่ได้นะ
โอเคเรียบร้อยแล้วคราวนี้แล้วก็นอต หนูจะตกหนูจะตก ได้ไหมได้ไหม ฮะ
ได้สองตัว
สองตัว ตายตายตาย
ขาดหมด
เออ
ไม่ต้องให้
หนูจะไปยังไงล่ะฮะ เนี่ยโอ๊ย อุ้ยเมื่อกี้เหล็กเกี่ยว ปุ๊บ มาเร็วเอ้า อยู่ไหนแล้ววะฮะ
นู่นไงแหเลยนะ
สองตัวนะครับผม เฮ้ย
ปลากระบอก
ปลากระเดือก
ปลากระเดือดปลากระเดือดก็ปลากระเดือด
<laughs>